เราอยู่แถวลาดยาวนะครับ ตอนนี้ครับผม หลังเบญจจินดาพี่น้อง เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เบญจจินดาแถวนี้พี่น้อง นี่คือคลองเปรมประชา แขวงลาดยาวพี่น้องอยู่ใกล้กับ เรือนจำคลองเปรม พิเศษพี่น้อง เรือนจำ คลองเปรมนะครับ อยู่ข้างหน้าอยู่ฝั่งโน้นพี่น้อง นี่เขาปรับปรุงแล้วนะครับ ตรงนี้ ริมคลอง เปรมประชาพี่น้องไอ้หมอนี่ไฟอะไรไม่รู้ ไปติดไฟบ้า ส่องตาเขา สีเหลืองไม่ดีมาก ไม่ดีครับไม่ดีติดไฟอย่างนั้น ตำรวจจะจับเอานะไปติดไฟนะ มันทำให้ไฟส่องตาคนอื่น ข้ามคลองเปรมประชาก่อนครับผม เดี๋ยวขวาตรงแยกตรงนี้ครับผม เรียกว่าแยกอะไรเนี่ย แยกบางเขนพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวขวาเนี่ยเดี๋ยวขวาเนี่ย ก็ถ้าข้าม ทางรถไฟไปก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งโน้น นะครับเดี๋ยวตรงนี้พี่น้องเข้าสู่ถนนงามวงวาน ซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปโอ้ ถนนงามวงวานพี่น้องถนนงามวงวาน เนี่ยสายยาภาพคืน อ้าวตี 3พี่น้องเอ้ย เราไปส่งให้เกี่ยวกับ อาหารเป็นพวกเกี่ยวกับปลาแซลมอนนะครับ เรากำลังจะผ่านตรง เรือนจำ คลองเปรมพี่น้องนะครับ เรือนจำพิเศษคลองเปรม เขียนว่ายังไงไปดูก่อนครับ เรือนจำกลางคลองเปรมอ๋อ กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ถ้าเป็นกลางวันถนนเส้นนี้นะ เขาเรียกว่า หนักเอาการเลยทีเดียวพี่น้อง หนักเอาการมากๆตัวนี้นะครับ ก็เป็นตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าเป็นถนนเมนหลักครับเส้นนี้ วิ่งยาวๆไปถึงนู่นเลย ศูนย์ราชการ เรียกว่าศูนย์ราชการนนทบุรีกันเลยทีเดียว โดยการผ่านแยก พงเพชรพี่น้อง ถ้าไม่อยากติดก็ให้ขึ้น สะพานข้ามแยกก็แล้วกันนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ โอ้ อ้าว ขึ้น สะพานข้ามแยกก็แล้วกันพี่น้อง บรรยายไปครับขี่ไปบรรยายไป ยายต่อลมครับ ยายไปเรื่อยๆครับ หลังข้ามแยก พงเพชรครับตรงนี้ โดยการขึ้นสะพานข้ามแยกพี่น้อง เราจะผ่านตรงเดอะมอลล์งามวงศ์วาน นั่นเองพี่น้อง เวลาเขาซ่อมบำรุงรักษาเขาก็ จะขูด พื้นถนนก่อนนะครับแล้วเขาก็จะเท ยางลงมาใหม่ นะนี่คือ คือเวทวงชาวนนท์ อยู่ใกล้ มองเอา ครับ ตี 3เนี่ยรถก็จะโล่งหน่อยนะครับ ตี 3ครับ ช่วงที่เวลาคนเขาหลับกัน ตอนเช้าไหนเรื่องเนาะ นะครับ งามเวง ได้อยู่ได้อยู่ ครับ โอเคครับโอเค ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ โอ้โหตี 3 30